สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ฮะ ตี 5:40 กว่าละ เปิดร้านฮะ เราเตรียมของในร้าน ยามครับ รปภ.เฝ้าร้านฮะเนี่ย นี่เป็นรปภ.เฝ้าร้านนะครับ โหดมากฮะ <laughs> เข้ามาในร้านแล้วก็ เปิดไฟ เลย นะฮะ เวลาจัด ทำความสะอาดร้านของเรา อันดับแรกเลยต้องเปิดฟิต ตู้แช่ฟิตฮะ เปิดร้านเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวน้องแพรวก็จะมาจัดของอะไรขึ้น นี่ครับ เรียบร้อยนี่ตูนมาเตรียมของเรียบร้อยทำความสะอาด ทำนู่นทำนี่เราจะกวาดพื้นอย่างเดียวก็ถูพื้น เช็ดจงเช็ดจานฮะ เตรียมไว้เรียบร้อยเดี๋ยวน้องแพรวก็จะมาหั่นผักหั่นอะไร นี่แหละ ปูเหลือเมื่อวานครับ นี่ฮะ เมื่อวานตูนกินไปก็ยังไม่ได้กินอีกเลยนะ ยุ่งๆกันครับ ของน้องแพรวไข่แฝดทุกคน ของตูนไข่เดียวก็จะน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าซุปเปอร์ตีนไก่ นะครับตั้งกล้องกินกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะ
ข้าวก่อน
ของแพรวไข่เฟร อยากกินไข่ดาวกับซอส
แม่สาวลายเสือสุดเซ็กซี่
มาค่ะ
<laughs> ครับของตูนน้ำเขียว ไป ตำจิ้มเองตูนอ่ะโอ้ ซอสไปไหน ต้องซอสเยอะๆทุกคน นี่เขาใส่ไข่อร่อยไหม
เออ
เอาไหมซอสเอาอีกไหม
ไม่มาค่ะ
มากินข้าวก่อนทุกคน
มาค่ะ
ต้องรีบเติมพลังก่อนแล้วแสบท้อง จิ้มขาอะไรไม่รู้อ่ะ
น้ำจิ้ม ฟิลต้องกินกับไก่นึ่งอ่ะ ไข่ปูยังไม่ร้อนเหรอ
ยังมาจัดร้านนะ แต่ปูให้ที่รักเอามา อร่อยนะ ของอร่อย บางคนเอาไปตำน้ำพริกไข่ปูอ่ะถ้วยหลายร้อยเลยนะที่รัก เพราะมันแพงแต่ตูนชอบกินแบบเป็นดิบๆอ่ะ ดูตูนดูก่อนเดี๋ยวเผื่อจะตัดเอง มันไม่ใช่4 นาที อ่ะไว้นี่ค่ะ แบ่งกัน เอาเจนกินเลย
มาแบ่งกัน
เดี๋ยวตูนแกะปูให้น้องแพรวกิน เมื่อวานเขาแกะนั่งแกะหอยอ่ะเลือดหอยกระเด็นใส่หน้าเขาอ่ะ ซื้อที่ไอ้นี่มามันก็ไม่เหมือนแกะเองอ่ะโอ้ไข่อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยปูไข่ดีจัง มี FC คอมเมนต์ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีเมนูปูอยู่ที่ร้านแล้วแหละโอ เดี๋ยวอาจจะมีนะครับ <laughs> ปูหนึ่งเนาะ แกะนี่ก่อนน้องแพรกินแบบ
อนาคตก่อนเนาะ
น้ำโคตรก่อน
ข้างหน้าก่อนหนูก็จะเพิ่มเมนูเริ่มจนหนูอยากเพิ่มเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะ
อนาคตก่อน
อยู่อนาคต ขายของจะ2 ปีกัน เมนูที่ตัวเองชอบด้วยนะแล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มเนาะ
เราสามารถเอาปูนึ่งมาขายได้นะ เพราะเราไปเอาปูอยู่แล้วไง
อืม
เพิ่มเมนูอย่างเงี้ยลูกค้าแบบ
ชอบพอแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
น้องตูนหุงข้าวเองนะเนี่ย แล้วเขาชอบของข้าวสวยก็มี
แบบเลยเป็นร้อนในอ่ะแสบมากเลย
เอากินน้ำเยอะๆ
อืม แซ่บจริงไก่
เมนูต้มมาตูนเป็นคนทำ ไม่ได้ทำแบบเองนะเนี่ย
พี่รับไม่ใช่แก๊ปเหรอ
เรามีแก๊ปแล้วนะคะวันนี้แก๊ปเด้งครับแก๊ปเด้ง แก๊ปเข้ามาครับ2 ออเดอร์ติดเลย ที่ออนไลน์แก๊ปวันนี้ทุกคน รีบกินก่อนทุกคน อันนี้กางร่มให้โทรศัพท์ด้วยนะครับ
โทรศัพท์ มันร้อนเดี๋ยวพี่ก็ต้องซื้อใหม่อีกแล้วเนี่ยเพราะว่าคือมันพอเวลามันร้อนปุ๊บมันกดไม่ไปมันอะไรไม่ไปมันค้างหมดเลยพี่ก็เลย
นะ อันนี้ฮะ ลูกค้าสั่งยำวุ้นเส้นตำข้าวปุ้นตำปูม้าแล้วก็ตำหอยดองทุกคน
อันนี้ ค่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน พี่สุมาครับ พี่สุสวิตเซอร์แลนด์ นี่ฮะที่ตูนไปอยู่บ้านพี่สุตอนนั้น พี่สุกลับมาไทยแล้วอยู่กี่อาทิตย์พี่
กลับ23หนู
อ๋อ
23เดือนนี้ เดือนหน้า24มาอีก
ดีใจมากเลยครับ พี่สุมาหาถึงที่เลย พี่สุเอานี่มาให้ด้วยครับ ส้มตำ <laughs> ได้แล้วจ้า
เมื่อวานไปเอา
นี่ไงพี่ นี่แล้วก็พัดลม นี่ฮะพี่สุเอา ส้มตำมาให้ฮะตะกร้าส้มตำ
พี่ไปล้างรถเขาจะของจริง
เหรอ <laughs> ทำไมพี่สุไม่ล้างนี่ที่นี่กำลังล้างรถ
ล้าง2 วัน
อ๋อโอเคครับ เมนูเลยต้อนรับพี่สุครับ
ทำเมนูเหลาแซลมอนกุ้งสดค่ะ
แล้วก็มีอะไรครับ
แล้วก็มีซุปเปอร์อะไรนะซุปเปอร์
ตำข้าวปุ้นตีนไก่ แล้วก็มีหมูสะเต๊ะก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำซุปเปอร์นะ มีตีนไก่แล้วเอาไปต้มแซ่บกระดูกอ่อนไหม จะให้พี่สุแบบจุกๆ อันนี้นี่ฮะ เมนูจุกๆครับพี่สุครับ โอ้โห อันนี้ double พิเศษนะครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ กินให้หมดนะครับ
มากินกับพี่สิ พี่กินไม่หมดหรอกคนเดียว
<laughs> ครับผมพี่สุชิมแล้วเป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
นะ
แซ่บเวอร์ รสชาติแบบว่าถูกใจอ่ะ รสชาติอย่างนี้แหละ
รสชาติเดียวกับพี่สุไหมพี่สุชอบแบบนี้ใช่ไหมครับ
ยิ่งปลาร้า
มันอะไรแบบที่บอกได้เลยนะ
เนี่ยครับ เราตามรสชาติอย่างนี้เลยฮะนี่
รสชาตินี้เลยหนู
มาตรฐานโอเคครับผม เป็นไงน้องแพรพี่สุเป็นไงบ้างตัวจริง
สวยค่ะ เป็นผู้ดีเลยอ่ะ มาดาม
ว่ามาดามเนาะ มาดามมาดาม
มาดาม
ค่ะนั่งกินนั่งกินด้วยนะนั่งกิน
นี่ฮะ เพื่อนน้องแพรวมา พี่สุกลับไปแล้วครับผม
ถ่ายรูปแม่ไว้ลง
หมดเกลี้ยงเลยครับทุกคน อร่อยนะฮะ พี่สุกลับไปแล้วเนาะ
ไม่ มันมีฝรั่งอยู่ที่นู่นอีก
นี่ครับพี่FC มาจากสัตหีบทุกคน แต่ว่าพี่เขาไม่ได้กินปลาร้า นะก็เลยได้เมนูหมูสะเต๊ะ
หลังมา
มาหลังมานะครับมานั่งทานที่ร้านนะครับขอบคุณมากๆครับเต็มไม้เต็มมือกลับเลยครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ฮะลูกค้าครับวันนี้ ป้าเรนูครับมาจากพัทยานะครับไม่มีเวลาไปคุยด้วยเลยวันนี้ยุ่งจริงๆฮะ ขอบคุณมากครับ ยุ่งจริง ๆ ครับวันนี้แบบโอ้โห
รวยๆปังๆ
ขอบคุณครับ ก็มีทั้งพี่สุมาแล้วก็ป้าเรนูแล้วก็ FC จากสัตหีบแล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานกับน้องแพรวมา แล้วก็นุ่นโตออยมาครับโอ้โหวันนี้คนเยอะจริงๆใช่ครับใช่
วันนี้มีแต่ FC น้องเธอก็น่ารัก
ขอบคุณครับ ยังไงก็เดี๋ยววันหลังมากินเหลานะครับนะวันนี้ป้าเรนูไม่ได้ทานปลาร้าเลยครับทุกคนเมนูเด็ดของเรา
แต่อร่อย
แล้วครับ ขอบคุณมากๆครับป้าบอกว่าเราเจอกันตั้งสองครั้งแต่ไม่ได้ทักกันใช่ไหมครับไม่ได้ทักตูนนะ นี่มาเจอกันนะคะจากพัทยาครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับโอ้โหซื้อกลับบ้านด้วยขอบคุณมากครับช่วยล้างจานด้วยวันนี้
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
<laughs> ขอบคุณครับฝากโปรโมทด้วยนะ
โอเคค่ะทำให้
ขอบคุณครับนี่ฮะ ซื้อกลับบ้านด้วย
หายแล้วหายแล้ว
กดติดตามยังครับ
กดแล้ว
อ๋อขอบคุณนะครับ <laughs> ไม่ได้บังคับเลยนะครับเนี่ยกดติดตามเพจยังครับ
กดแล้วกดแล้วโอ้ยแบตหมดกดแล้วเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตที่บ้าน
โอเคขอบคุณครับครับ ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุน นี่ฮะเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะเดี๋ยววันหน้ามาเดี๋ยววันหน้ามาใหม่ อร่อยมากค่ะ
จ้า ขอบคุณครับ เนี่ยฮะวันนี้แบบว่าหัวหมุนติ้วริ้วกัน
เดี๋ยว
<laughs>
จะ น่าจะมีแบบส่งเดลิเวอรี่เนาะ
เดี๋ยววันไหนไปพัทยาเดี๋ยวหนู add เฟซไปครับ
โอเคครับ
เพราะหนูจะอัปเดตของหนูในเฟซเยอะกว่าแพลว
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
อ้าว
โหอันนี้จานพิเศษครับ
ค่ะ
นี่ฮะ นี่คุณแม่ที่ตูนสั่งโต๊ะครับ
อยากจะได้สั่งอีกอยู่
คิดว่าจะได้สั่งอีกเลยนี่แหละเอาโต๊ะมาเปลี่ยนให้ตูนสองอันเก้าอี้สองอันเอามาเปลี่ยนให้ตูนตูนก็เลยจัดแบบว่าพิเศษพิเศษให้เลย
โอเคขอบคุณค่ะ
พิเศษพิเศษให้เลยขอบคุณมากค่ะมันจะไกลจากในตัวเมืองระยองทุกคน40กว่าโล50โล เป็นไงครับถูกใจไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
สีสันเป็นไงครับจัดจ้าน
ค่ะ
เช็คถ่ายรูปด้วยครับถ่ายรูปด้วย <laughs> ถูกใจครับถูกใจไปซื้อกลับไปด้วยขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับปิดจ็อบคืนนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขับรถดีนะมาจากในตัวเมืองระยองเลยทุกคน
อร่อยมาก